ขอแผ่เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา สัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูปลา แม่น้ำเย็น สัพเพนาสัตตา เวลาอย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็นจงอยู่เย็นสาธาพร ทำบุญเถิดลูกหลานเมืองนิพพานอยู่ไม่ไกล ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไปเสียใจเอ่ย
วัดบ้านอาลัยเป็นวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่บริเวณตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ วัดเล็กๆแห่งนี้ถึงจะยังดูขาดแคลนทั้งสิ่งปลูกสร้างและเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย แต่ก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้าน และด้วยศรัทธาอันแรงกล้าของทุกคนที่มีต่อหลวงปู่เถิงปัญญาวโรด้วยความเมตตาของท่านท่านเป็นพระสายปฏิบัติที่เคร่งครัดในศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และใช้ชีวิตแบบสมถะปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมในละแวกรอบๆเป็นอย่างมาก
ก็หลวงปู่เกิดประมาณสองสี่เจ็ดศูนย์เนาะพศสองพันห้าร้อยมั้งท่านบวชบรรพชาที่ว่ามีศีลพระอุปัชฌาย์ของท่านก็คือหลวงปู่หมุนแต่ท่านก็บวชวัดสองวัดนี้มันจะใกล้กัน เพราะหลวงปู่หมุนก็จะอยู่ที่บ้านจาน ก็ไปมาหาสู่กันเมื่อก่อนไม่มีรถใช้ทางเท้านี่ระยะสองกิโลก็ถือว่าไม่ไกล ท่านบวชแล้ว ท่านก็จำพรรษาที่นี่แหละที่บ้านนี้หลังจากพลิกผันตัวเองก็ลาเพศสิกขาไปก็ไปมีครอบครัวช่วงที่มีครอบครัวเรียบร้อยแล้วแฟนหลวงปู่นี่ได้เสียชีวิตไปหลวงปู่ก็กลับมาบรรพชามาบวชใหม่ก็มาบวชอีกครั้งประมาณปีสี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดเนี่ยที่หลวงปู่เล่าให้ฟังก็จนปัจจุบันนี้
เป็นลูกเป็นหลานแกตั้งแต่เล็กๆเนาะเกิดมาก็รู้ว่าแกบวชเลยแกก็จำพรรษามาได้ โอ้เยอะแล้วแหละมีความศรัทธาก็มีชื่อเรื่อยๆรู้จักกันเรื่อยๆช่วยศูนย์เด็กช่วยชุมชนเยอะนับไม่ถ้วนพอช่วยได้แกก็ช่วย
เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นคนถือ ทิฏฐิมานะเป็นคนเงียบๆมีสมาธิ ปฏิบัติธรรม ไม่ผิดวินัยของสงฆ์แม้แต่ข้อเดียว ท่านก็มีสติปัญญาสั่งสอนญาติโยมแล้วก็มีวิชาติดตัวกระทำแต่ความดีความชอบญาติโยมก็นับถือตลอดมาในการปฏิบัติของท่าน
หลวงปู่ท่านก็ไม่ได้อวดคุณอวดอะไรอวดเก่งใครมาขอหวยขออะไรท่านก็บอกท่านท่านไม่รู้หรอก ก็จะประมาณนี้ท่านจะเป็นคนพูดน้อยแต่ชีวิตของท่านนี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจะล้าแค่ไหนใครมานิมนต์ท่านก็ไปใกล้ไกลขอให้มีพาหนะมีอะไรท่านก็ไปแล้วท่านไม่เรื่องมาก
หลวงปู่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับของชาวบ้านที่นี่คือ ยึดเหนี่ยวเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ ซึ่งชาวบ้านที่นี่ก็เชื่อมั่นในองค์หลวงปู่เช่นเดียวกันครับความศรัทธาหลวงปู่เป็นพระนักพัฒนาที่นี่นะครับบริเวณเขตวัดนี่ที่ตรงรอบข้างปู่ก็เพิ่งซื้อซื้อให้วัดเนี้ยก็พัฒนาวัดมาเรื่อยก็ชาวบ้านที่นี่เขาก็ชื่นชมปู่ในเรื่องนี้ และเกิดความสามัคคีกันครับ
พวกเราในนามของทีมงานปากน้ำสะพานบุญนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับความไว้วางใจจากวัดบ้านอาลัยแล้วก็คณะกรรมการของวัดบ้านอาลัยนะครับ ได้เข้ามาดูแลการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นชนะจนนะครับ ให้กับทางวัด ขอเชิญศิษยานุศิษย์ที่มีเจตศรัทธาเข้ามาร่วมบูรณะวัดบ้านอาลัยด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ